อยากทำเบเกอรี่ แต่ไม่ได้อยากซื้อวัตถุดิบอะไรมากมายหรอกต้องซื้อแป้ง ต้องซื้อผงโกโก้ ต้องซื้อน้ำตาลซื้ออะไรต่างๆ มากมาย เพราะว่าปัญหาก็คือเราจะต้องมีที่เก็บสต็อกอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ถ้าเราไม่อยากยุ่งยากนะคะ แป้งพรีมิกซ์นะคะ เป็นทางเลือกหนึ่งค่ะ มีให้เลือกมากมายเลยค่ะ ถ้าคุณอยากจะทำมัฟฟินทำเค้กช็อกโกแลต หรือว่าจะทำพวก butter cake หรือบราวนี่เนี่ย คุณซื้อมาแค่นี้เสร็จแล้วคุณผสมน้ำผสมนมลงไปหรือว่าคุณอยากจะท็อปปิ้งด้วยพวกช็อกโกแลตชิพอะไรเนี่ย คุณซื้อมาแค่นี้พอนะคะ พูดไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นภาพ ให้น้องแพรมาลองสูตรนี้ดีกว่าค่ะว่าเฮ้ยถ้าทำขนมด้วยแป้งพรีมิกซ์แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ
นี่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 อันนี้คือแป้งพรีมิกซ์อ่ะให้เกียรติแพรเลือก
เอามัฟฟินก็ได้ค่ะ
เอาเป็นมัฟฟินนะคะเขาจะมีส่วนผสมต่างๆเนี่ยมาให้เรียบร้อยเลย ขั้นตอนอ่ะเขาแค่แบบว่าคุณจะใส่อะไรบ้าง คุณแค่เท
โห
เห็นไหมเทลงมาปุ๊บเดี๋ยววิธีทำ
แบบนี้สะดวกมากเลยนะคะพี่ปุ๊ก
จริงๆแล้วไม่ต้องมีเครื่องผสมด้วยซ้ำเดี๋ยวแพรทำให้ผู้ชมทางบ้านดูหน่อย ว่ามันสามารถทำขึ้นมาเป็นขนมอร่อยๆได้จริงหรือเปล่า
ได้ค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งพรีมิกซ์นะคะ น้ำเปล่า น้ำมัน แล้วก็ไข่ไก่แค่นี้เองค่ะ ส่วนผสมที่ทำในวันนี้นะคะ ทุกบ้านมีอยู่แล้วนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกใส่แป้งก่อนนะคะ ใส่แป้งแล้วก็น้ำเปล่านะคะ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะ พอแป้งเข้ากันแล้วนะคะ ค่อยๆใส่น้ำมันค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมต่อให้เข้ากันเลยนะคะ แค่นี้ส่วนผสมก็เสร็จแล้วค่ะ พอคนส่วนผสมเสร็จนะคะ เราใส่ถุงบีบแล้วก็ชั่งน้ำหนัก ชั่งให้ได้ 65 กรัม ให้น้ำหนักเท่ากันนะคะ พอบีบเสร็จนะคะ อบที่ไฟ 190 ไฟบนล่างนะคะ 20 นาทีหรือจนกว่าจะสุกนะคะ ว้าว มัฟฟินของเราอบเสร็จแล้วค่ะแป้งพรีมิกซ์นะคะทำง่ายๆด้วยค่ะ ใช้เวลาไม่ถึง 1 นาที ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะที่ Fooded Co ค่ะ